สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ รายการ มือใหม่แต่อยากสอนนะครับผม ของ Dev Happy นะครับผมวันนี้ วันนี้ผมก็ได้ไปอัพอัปเดตซื้อขาจับโทรศัพท์มาแล้วนะครับผมมันจะได้ง่ายต่อการถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปของผมนะครับผม เพราะว่าคลิปที่แล้วผมใช้ใช้มือจับอย่างเดียวเพื่อนไม่มีช่วยถือนะครับผมถ่ายคนเดียวครับตัดต่อเองหมดนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา สอน bunny hop นะครับ อ่า bunny hop นั่นแหละ แต่จะเป็น bunny hop แบบ กระโดดขึ้นพื้นที่ต่างระดับกันนะครับผม ผมไม่รู้นะมันจะมีความ ยากความง่ายต่างกันเท่าไหร่นะครับผม ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะผมก็มือใหม่นะ แต่ผมก็ต้องขอขอบคุณรุ่นพี่กลุ่ม scooter ด้วยนะครับผมที่มาเม้นใต้ คลิป ที่ผมโพสต์ลงในกลุ่มนะครับขอบคุณมากนะครับพี่ๆครับ ผมไม่อย่างเขินเลยพี่ๆ ที่พี่บอกว่าการถ่ายคลิปของผมเนี่ยถือว่าดีอยู่ ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ดีผมคิดว่าโอ้ถ่ายแบบ กระปูกกระปุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมขอบคุณพี่ๆมากนะครับผม เออเพื่อนๆครับคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้สอน มากนะครับเพื่อนๆเพราะว่า แบตโทรศัพท์ผมมันเหลือไม่มากนะครับผมอาจจะพอสอนได้อยู่นะครับ แต่ ยังไงอ่ะผมผมไม่รู้ไงว่า ขาตั้งกล้องผมไอ้กล้องโทรศัพท์อ่ะมันจะมาส่งวันนี้นะครับผม เอาง่ายเหมือนเหมือนผมเห่อครับผมไม่ได้คิดว่าจะมาทำคลิปวันนี้นะครับผม ส่วน ไอ้แบบ bunny hop พื้นที่ต่างระดับนะครับผมก็ หาไม่ยากนะครับเพื่อนๆหาแบบ ฟุตบาทก็ยังไม่ได้เพราะว่าถ้ามือใหม่เลยแบบใหม่จริงๆอะครับผมหาแบบที่ต่ำๆก่อนนะอย่าไปฟุตบาทนะผมหัวทิ่มนะผม ระดับฟุตบาทเนี่ยผมก็ยังไม่ได้นะครับผมคือติดปัญหาตรงที่ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ใจนี่น่ะ <laughs> แบบ ขาแข็งนะเพื่อนๆก็คือแบบผมกับ bunny hop ได้แหละแต่ว่าแบบ แบบผมถามเพื่อนนะเพื่อนก็บอกมันก็ข้ามอยู่เลยแต่ว่ามันติดตรงที่ใจผมนะครับผมใจผมมันยังไม่ถึงนะครับผมผมต้องฝึกอีกนานหน่อยนะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะ หาพื้นที่ต่างระดับแบบไม่ค่อยสูงมากนะเพื่อนๆแบบ พอข้ามได้ก่อนนะ เออนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร เออตรงนี้นะครับผมผมจะทำเป็นพื้นที่ต่างระดับก่อนนะผมมันก็ต่างระดับไม่มากนิดเดียวเองนะครับผมแค่ประมาณเนี้ยนิดนึง แล้วค่อยไล่ระดับลองดูก่อนนะครับผม ถ้าช็อตไหนผมพลาดผมจะไม่เอาลงนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะหาที่ตั้งกล้องก่อนว่าจะตั้งตัวไหนดีเราจะเอาต่างระดับตรงนี้ก่อน ก็ไม่สูงมากนะ เอาละครับวันนี้ผมก็จะลองเลยนะครับเพื่อน จะลองอีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆ เอ่อเป็นยังไงบ้างครับผมเมื่อกี้ก็คือพื้นที่ต่างระดับแบบ ระดับแรกนะครับถือว่ายังต่ำมากอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะลองหาพื้นที่ที่มันสูงกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับผมถ้ามีเสียงลมก็ขออภัยนะครับ ดังนั้นแล้วผมขอไปหา พื้นที่ต่างระดับก่อนนะครับ เอาละครับผม ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับผมผมจะเปลี่ยนแบบ ตอนเมื่อกี้เรากระโดดขึ้นพื้นที่ต่างระดับใช่ไหมครับรอบนี้เราจะ ลงจากพื้นที่ต่างระดับนะครับผมผมจะสอนแบบลงนะครับลงยังไงไม่ให้หัวทิ่มนะครับผม เอาเลยครับเราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผม ผมจะสอน แบบ ลงจากพื้นที่ต่างระดับนะครับผมแบบยังไงไม่ไม่ให้แบบเราหัวทิ่มนะครับผม จะมีสองแบบให้ลงนะครับ โอเคครับไปดูกันเลยครับผม ผมจะทำให้ดูนะ ถ้าเสียงเบายังไงก็ขออภัยนะครับผมเพราะว่า ไมค์โทรศัพท์มันไม่ค่อยดังนะครับผม เอาแล้วครับผม อย่างแรกนะครับถ้าแบบคนแบบลงไม่เป็นนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลงมาปั๊บใช่ไหม ชน ตู้แบบ อย่างเงี้ยเออ ถ้าลงไม่ดีมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แต่ผมจะลงแบบถูกวิธีนะครับ เออผมรีบบอก เวลาเราลงอะครับผมถ้าเราไม่อยากให้แบบ ไอ้ตรงใต้ท้องสกูตเตอร์ของเรามันชนใช่ไหมครับเราก็ต้องแบบ ยกหน้าขึ้นนะครับผมแบบ bunny hop นั่นแหละแต่ไม่ต้องกระโดดนะยกเฉยๆยกให้แบบ เวลาเราลงจากไอ้ต่างระดับใช่ไหมครับผมมันจะไม่ถู ส่วนท้องของสกูตเตอร์เรานะครับผม ถ้าถูเมื่อไรเนี่ยความบรรลัยบังเกิดแน่นอนครับผม มีหน้าแหกครับนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผม ยกหน้านะครับ นี่เห็นไหม ยกหน้าครับผม ยกหน้ามันจะไม่ทำให้เราล้มนะครับผมเดี๋ยวผมลองใหม่อีกทีนะครับ ครับ นี่ครับ นี่ นี่ก็คือ การ ยกหน้าลงนะครับ จะทำให้เราไม่เสี่ยง ติดตรงนี้นะครับผม ไม่งั้นจะหัวทิ่ม แน่นอนครับผม ส่วนแบบที่สองนะครับผม ถ้าคนแบบฮอป คล่องแล้ว บัดดี้ฮอป คล่องแล้วก็จะ ลงแบบจัมก็ได้นะครับผมนะผมจะลงแบบจัมให้ดูนะครับ จัมแบบจัมธรรมดาไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ นี่ครับ นี่คือการจัมป์นะครับผม เราจะแบบ นะครับ เรากระโดดจัมป์ลงเนี่ย แรงส่งจากสกูตเตอร์เรามันก็พอพ้น ขอบตัด ต่างระดับอยู่นะครับผม โอ้ ตอนนี้แบตผมก็ใกล้หมดแล้วนะครับผม ผมไม่รู้ว่าจะสอนอะไรต่อดีนะ เออ ผมขอนึกก่อนนะครับผม วันนี้ก็สอน กระโดดขึ้นพื้นที่ต่างระดับเนาะ จะสอนอะไรต่อดีอะ อืม สอนไถสกูตเตอร์มือเดียวได้ไหม <laughs> ใครๆก็ทำได้เนาะ ไม่ต้องสอนหรอก ผมไม่รู้จะทำอะไรต่อดีว่า ก็หัวแป๊บนะผมคิดคิดจนขี้กากขึ้นหัวแล้วเนี่ย พอดีที่ที่ผมเล่นตรง มหาลัยผมเนี่ยก็ไม่ค่อยมีที่ไม่ค่อยมีที่เล่นนะครับผม เพราะว่า ในชัยภูมิเนี่ยผมว่าผมเนี่ยเป็นคนเล่นสกูตเตอร์คนเดียวในจังหวัดแล้วมั้ง นอกนั้นก็จะเป็นพวกสกูตเตอร์ไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้ามันจะมีมันจะมีพวกประเภทแบบ กระโดดข้ามท่อกระโดดข้ามของมันก็จะซ้ำกับที่ผมสอน บัดดี้ฮอปไปนะ ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดี หรือเราจะ เอ่อไถสกูตเตอร์เล่นดิ ไถ ดูบริเวณมหาลัยผมดี หรือถือว่าชมวิวไปด้วยดีไหม หรือจะเอายังไง <laughs> จะเอาไงต่อกับชีวิตดีไหมเนี่ย ถ้าผมแบบเล่นเก่งแล้วแบบโชว์ท่านู้นท่านี้ได้ผมก็พอคิดไปต่อได้นะแต่ตอนนี้ผมยังไม่เก่งยังแบบระดับธรรมดาอยู่ แต่แม่งก็อยากสอน ดังนั้นเราไปหา ขับเอ้ยไม่ขับไม่ใช่ขับไม่ใช่มอไซค์งั้นเราไปหาไถสกูตเตอร์แบบ ชมวิวดูก่อนนะครับผมพอดีมันใกล้จะมืดแล้วเนาะ ถ้าแบตยังเหลือเดี๋ยวผมจะมา bunny hop ข้ามของเล่นให้ดูก่อนให้ดูนะครับผม โอเคครับงั้นเราเราไปไถสกูตเตอร์เล่นแถวมอผมดีกว่าเนาะ นะชมวิวสักหน่อยนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆงั้นเราไปหาไถสกูตเตอร์เล่นกันดีกว่า ก็บอกก่อนนะว่าตัวไอแนวที่จับผมเนี่ยมันไม่มีระบบกันสั่นนะครับผม <laughs> โอเคนี่จะล้มละ ไป ถ้าล้มนี่ฮาเลยนะบอกให้ แล้วก็จะไถแบบชิวๆไปก่อนนะ เนี่ยโอ้โหสั่นครับผมสั่นไม่มีระบบกันสั่นนะครับผมแต่ผมพาชมวิวรอบๆที่ที่ผมเล่นก่อนนะครับผม จะสั่นมากขออภัยนะ เดี๋ยวผมจะรอดไหมครับดู โอเคผมต้องหยับเบรกไปด้วยนะครับผมเพราะว่ามัน อันตรายนะครับผมนี่นี่คือสนามมหาวิทยาลัยผมนะครับผม นี่สนาม พระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกนะครับผมท้องฟ้าสวยงามมาก โอเคงั้นเราไปถ่ายดูข้างหลังกันนะครับผมหลังคอมแพค ภาพสั่นขออภัยนะไม่มีการสั่นนะครับผมยังไม่มีงบนะ สั่นชิบหาย นี่ครับผมมี มหาลัยผมเนี่ยแบบธรรมชาติฝุดๆเลยนะครับผม ผมมาอยู่มหาลัยนี้ครั้งแรกผมยังชอบชอบมากเลยเพราะว่า บรรยากาศเขาเนี่ยเต็มไปด้วยป่าเขาโดยรอบนะครับผม ก็จะแบบเนี่ยได้ยินเสียงลมไหมครับผมในข้างหลังมันจะเย็นมากเลย มันก็จะสั่นๆหน่อยนะเพื่อนๆ ไม่โกรธกันนะ โอ้โหโคตรสั่น โอเคผมว่าจะพาไถลงไป รอบๆมอแล้วแต่ผมคงจะไถไม่ได้ว่าขับ <laughs> ไม่ใช่ขับอีกเพราะว่าไถมือเดียวเนี่ยมันล้มยังไงก็ล้มอะพื้นมันก็แบบไม่ได้เรียบแบบนี้แล้ว ล้มแน่นอน ล้มไม่เท่าไรโทรศัพท์พังชิบหายอีกไม่ได้ถ่ายคลิปอีก <laughs> ยาก นะครับผมโอ้สั่นมากเลย ต้องซื้อกันสั่นมาใส่แล้วมั้งเนี่ย ลงถนนผมก็เสียวจะล้มมากเลย เสียงลมไม่เท่าไรนะครับผมมันก็จะมีรถลาวิ่งผ่านอีกอันตราย ไหนก็เจ้าหมาอีก หมานี่ตัวดีเลยหมา ชอบทำให้ตกใจตลอดเลยหมานะ โคตรสั่นนะครับผม อยากหากล้องติดหมวกยังนะซื้อหมวกแล้วก็กล้องมาติดหมวกเนาะน่าจะ น่าจะดี ค่อยมีอะไรทำนะ เพื่อนๆครับ แม่งแค่ไถเฉยๆไถมือเดียวไถเฉยยังเมื่อยอะแบบเก่งเก่งแบบ เก่งมากๆนะครับผมเออพูดแบบสุภาพสุภาพหน่อยบางทีผมชอบหลุดแบบ พูดไม่ไม่เพราะนะครับพูดคำหยาบเช่นในชิบหายอะไรก็ขออภัยนะครับถ้าวาจาแบบไม่สุภาพอะไรนะครับผม เออผมก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อดีนะ จะ คงจะต้องได้ บันดี้ฮอป ข้ามของเพื่อนๆดูเฉยแล้วมั้งก่อนจะจบนะเพราะว่า เดี๋ยวผมขอเช็คแบตแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆเออลืมไปว่าถ่ายโหมดวิดีโอมันเช็คแบตไม่ได้ <laughs> ลืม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  โอ้ลืมมืดแล้วครับผมย้อนแสงละ เพราะว่ากล้องโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้ออกแบบมาให้ ถ่ายกลางคืนมืดๆได้นะครับผมแต่มันก็พอได้อยู่นั่นแหละเนาะ ยังไงกันแน่ก็ไม่รู้ เอาอย่างเงี้ยเพื่อนๆเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเอา bunny hop ollie <laughs> พันกันหมดตัวละทั้งสเก็ตบอร์ดทั้งสกูตเตอร์อันนี้ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวครับเป็นหนึ่งมืด มืดมากเลยโอเค เดี๋ยวผมจะ bunny hop นะครับผม bunny hop ข้ามของนิดๆหน่อยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ แล้วก็เออแล้วค่อยพูดท้ายคลิปดีกว่า <laughs> โอเคครับ ไปดูผมเล่นกันเลยครับ let's go
Nope.
ขออภัยนะครับ พอดี แบตหมดนะ เพิ่งชาร์จได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ร้านอาหารนะครับผม พอดีหิวข้าวเลยออกมาหากินอาหารก่อนนะครับ ว่าจะกระโดดโชว์สักหน่อยนิดนิดหน่อยๆแบตมาหมดก่อนเสียดาย งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผม นะครับผมกินข้าวผมกิน ลาบ ราดข้าวนะครับผมแล้วก็ไข่ดาว โอเคกินข้าวก่อนนะครับผม อืมอร่อย Very good. อ๋อ คัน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  ทีนี้ผมก็กินเสร็จแล้วนะครับผม หมดแล้ว
เอาเหล้าขาวขวดใหญ่จักขวดนะครับ